สวัสดีค่ะมาดูดวงนะคะคนที่เกิดวันอังคาร ประจำเดือนธันวาคมกันค่ะ มาดูซิว่าคนที่เกิดวันอังคารเป็นอย่างไรนะ มา คนที่เกิดวันอังคารนะคะในช่วงนี้นะคะการงานเนี่ยก็จะมีงานหลากหลายให้คุณได้ทำนะการงานจะออกดอกออกผลนะแต่ระวังนิดนึงอย่าให้ใครยืมเงินเด็ดขาดเนาะบางครั้งอ่ะการช่วยเหลือของคุณเนี่ยนะคะคุณคิดว่าเฮ้ยเขาลำบากอ่ะแต่จริงๆแล้วตัวคุณลำบากมากกว่าเขาอีกการเงินอ่ะมันก็จะหมุนเวียนได้ดีนะเออขอพรกรมหลวงชุมพรจะได้หนุนในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของ เงินอ่ะการเงินเนี่ยนะคะตัวคุณเองเนี่ยหาเงินได้เนาะแต่ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้แค่คนเดียวอะ่ะมันใช้ถึงคนด้านหลังมันใช้ถึงคนในครอบครัวหาเงินมาก็ต้องแบบ ไม่ได้ใช้จ่ายคนเดียวอะ่ะเออมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย มันมันอีกใจนึงก็เป็นภาระอีกใจนึงคุณก็พร้อมที่จะช่วยคุณก็พร้อมเต็มที่พร้อม support นะแต่เหนื่อยคุณก็สู้อะ เออต้องบอกอย่างนี้ในเรื่องของการงานการงานเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างมีโปรเจกต์คิดการงานหลายๆงานเลยบางคนอยากทำหลากหลายงานเนาะบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำงานอะไรเพิ่มเติมดีคิดฟุ้งมีหลายโปรเจกต์มีหลากหลายมากๆนะคะหรือบางคนอยากเปลี่ยนงานใหม่นะจริงๆแล้วความสามารถของคุณมีแต่ถ้า วันนี้คุณลองดูนะความสามารถของคุณอะ เออมีแล้วแล้วคุณจะทำแบบไหนคุณจะต่อยอดของคุณไปในทิศทางไหนบางคนอยากเปลี่ยนงานอะลองดูใช้ประสบการณ์ใช้เซนที่คุณมีแล้วก็ลุยแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะอ่าในเรื่องของคู่บอกเลยค่ะว่าเรื่องคู่เนี่ยดีนะคนโสดเนี่ยจะเจอคู่นะเออคู่เนี่ยมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติคู่เนี่ย มีฐานะเลย เออมีฐานะนะ จะเรียกว่ารวยได้ไหมจะเรียกว่ารวยก็ได้แต่เขาก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่หรือถ้าเด็กก็จะเป็นผู้ใหญ่แต่ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยค่ะก็อาจจะมีความแบบ <coughs> นิ่งๆนิดนึงเออมีอะไรให้ค่อยคุยกันแต่ว่าถ้าใครก็ตามที่มีคู่เนี่ยวางแผนจะแต่งงานเนี่ยคุณจะได้แต่งงาน นะอ่ะในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพ เออ สุขภาพเนี่ย นะคะ ระวังนิดนึงในเรื่องของความเครียดระวังนิดนึงในเรื่องของงานจะส่งผลในเรื่องของสุขภาพบางทีคุณคิดหูเรื่องเงินน่ะจนเกินไปมันก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพสำหรับคุณนะ ต้องบอกแบบนี้ เออก็ต้องระวังไพ่จะบอกอะไรไพ่จะบอกว่าช่วงนี้นะคะถ้าทำบุญนะกับพระนะขอพรสมเด็จพระเจ้าตากสินขอพรรัชกาลที่ห้า แล้วการเงินการงานจะเปิดนะเออใครที่มีหนี้สินเนี่ยขอพรสมเด็จพระเจ้าตากสินให้หนี้สินนะหมดไปนะ สรุปไพ่ นะคะของคนที่เกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคารนะคะเป็นยังไงบ้างคนที่เกิดวันอังคารนะคะจะมีโชคจากเด็กนะ เออ ตอนนี้งานของคุณเนี่ยค่อนข้างแบบลุยเนาะค่อนข้างมีปัญหาแต่คุณเอาอยู่นะคุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะต้องบอกแบบนี้ใครก็ตามที่อยากได้เงินเนี่ยทำบุญเกี่ยวกับสัตว์นะ เออทำบุญเกี่ยวกับสัตว์แล้วมันจะดีขึ้นการเงินจะดีขึ้นดังนั้นนะตอนนี้ถ้าเป็นในเรื่องของงานขอให้คุณสู้ขอให้คุณลุย มันจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณอยากได้เงินมันมาจากความสามารถเป็นหลักนะเออความสามารถการลงมือทำการใส่ใจรายละเอียดการแบบ ลุยอะนะคะแล้วคุณจะได้เงินตามที่คุณหวัง